สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีเปิดเวทีสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมของวัยรุ่นครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดโครงการบริหารเครือข่ายในระดับจังหวัดประจำปี 2566 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากการสัมมนาไปเผยแพร่ผ่านสื่อที่รับผิดชอบได้อย่างถูกต้องและเชื่อถือได้อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสำนักงาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีกับเครือข่ายทุกกลุ่มประกอบด้วยเครือข่ายประชาสัมพันธ์ได้แก่สื่อมวลชนอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนภาคราชการและนักเรียนนักศึกษาจำนวน 50 คน โดยมีการบรรยายให้ความรู้กรณีศึกษาการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมของวัยรุ่นโดยนายชูวิทย์ทองใบนะครับผู้อำนวยการองค์กรพิงค์มังกี้และหัวข้อลดความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดต้องปฏิบัติตัวอย่างไรโดยนางสาวสุดารัตน์ปุณโนทกพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเพื่อให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนได้นำข้อมูลที่ได้รับจากการสัมมนาไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบและขยายผลสร้างการรับรู้สู่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีต่อไปครับ